คือวันนี้นะผมเราจะมาเปลี่ยนหัวฉีดนะทุกคนหลังจากที่มันน้ำมันบางนะทุกคนนะก็เลยต้องลองเปลี่ยนหัวฉีดดูขยับไซขึ้นมาแบบนิดนึงนะทุกคนนะว่ามันจะ แบบหายบางไหมก็ นี่เป็นหัวฉีด 8W นะเป็นของทีนซิ่ง เป็นของเราแล้วแหละตอนเนี้ยเราเอามาใส่แล้ว ก็คือในรถตอนนี้มันเป็น 6K นะ ประมาณ135 cc คือว่าตอนนี้เราไปใส่ หัวฉีดแล้ว แล้วก็ปรับโหมดหนึ่งเป็นโหมด2ตอนแรกเราปรับโหมด1ไปแล้วมัน ไอ้นั่นมันหนาเกินเราลองไปขี่มันหนามันดังตรดนะฟังเสียงรอบตัดดิ ก็จะลองออกตัวดู โอเค โอเคต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมเพราะว่าผมฟลุ๊คซิ่งอีกแล้วนะทุกคนนะก็คือวันนี้นะผมเราจะมาเปลี่ยนหัวฉีดนะทุกคนหลังจากที่มันน้ำมันบางนะทุกคนนะก็เลยต้องลองเปลี่ยนหัวฉีดดูขยับไซขึ้นมาแบบนิดนึงนะทุกคนนะว่ามันจะ แบบหายบางไหมก็คือตอนนี้รถเราน้ำมันบางประมาณถามว่าบางแรงไหมมันก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะทุกคนนะถอดหัวเทียนออกมาเมื่อกี้นี้มันเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะทุกคนนะเกือบขาวนั่นแหละมันก็บางนั่นแหละแต่ว่าเราแบบ พูดเฉยๆว่ามันยังไม่บางเท่าไหร่ก็หลังจากที่เราเอาไปลองซัดเล่นอะไรเล่นประมาณนั้นมันก็ยังไม่ท้ายไม่เดินเท่าไหร่ลองเปลี่ยนหัวฉีดดูว่ามันจะเดินหรือเปล่าก็หลังจากที่เราเอาไป ไอ้นี่มานะ วิบากลงนามาก็คือแบบว่าตอนนี้ ยอดวิวน่าจะเกือบ100แล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันสภาพรถเนี่ยตอนนี้เราล้างแล้วเนี่ย ไป นี่เลยหลังจากที่เราไปลงนากันนะ นี่ล้างเสร็จแล้วไอ้ใหม่เหมือนเดิมเลยก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าเอาสว่านมาทำไมก็คือแบบมันไม่มีไขควงถอดน็อตนะมันเป็นหัวอย่างนี้ก็เลยเอามาพอดีนะดูดิ ไม่โฟกัสวะ ดูดิ ช่างมันละกันนี่แหละมันเป็นหัวอย่างนี้ก็เลยเอามาถอดน็อตนะเพราะว่าน็อตมันก็เป็นหัวแฉกเหมือนกัน ดูดิเดี๋ยวเราจะถอดออกมา ถอดออกมาดิ ขออนุญาตใช้ตีนนะทุกคนใช้ตีนสักนิดนึงโอ้รถเปลี่ยน เดี๋ยว ถอดไม่ได้วะเดี๋ยว เอายังไงดี เดี๋ยวหัวฉีดเนี่ยนะ เดี๋ยวลืมให้ดูหัวฉีด นี่เป็นหัวฉีด 8W นะเป็นของทีนซิ่ง เป็นของเราแล้วแหละตอนเนี้ยเราเอามาใส่แล้ว ก็คือในรถตอนนี้มันเป็น 6K นะ ประมาณ135 cc ประมาณนั้นดูดิอันนี้มาลองใส่ดูกันว่ามันจะ หายบางหรือเปล่านะทุกคนนะ Let's go ไป โอเคครับตอนนี้เราได้ตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนหัวฉีดนี้ดูนะผมแล้วก็ขอถอดอะไรสักนิดหนึ่งlet's go แค่ดีดนิ้วไม่ดัง คือถอดยากสักนิดนึงนะหลังจากแบบ เคยถอดนานแล้วแต่มันก็ถอดยากเหมือนเดิมนะทุกคนไม่รู้มันเป็นไรมันไม่อยากให้ถอดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยแตก เราเล่นไม่แตก เดี๋ยวเราจะถอดหัวฉีดเดิมออกมานะเดี๋ยวไปเอาแหวนแป๊บนึง วิธีการถอดก็คือแบบว่าเอาเบอร์10มาแล้วมันจะมีน็อต2ตัวอยู่ข้างบนนะใครถอดหัวฉีดก็จะรู้ดีนะแต่กูไม่มีนะกูใช้อันนี้แทนนะทุกคนนะก็น่าจะได้เหมือนกันนั่นแหละ ก็คือให้ล็อกไปเลยก็คือแบบว่าอันนี้คือแบบว่ามันจำเป็นมากเลยก็ต้องเราก็ต้องใช้อย่างนี้นะนะ โอเคตอนนี้เราได้ทำการถอดหัวฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเป็น 6K หรือ 6J 6K ใช่อันนี้คือ 6K เราจะเอา8รูใส่นะทุกคน8รูคืออันนี้ ใส่แป๊บหนึ่งนะ let's go ไปกันเลยนะ โอเค ดีเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราใส่แล้วก็ลองไปสตาร์ทเบิ้ลดูนะทุกคนนะไป ก็โอเคครับตอนนี้เราได้มาอยู่ที่ ถนนปิดเปิดนะ
ฮะ
ตรงเนี้ยถนนปิดเปิด ก็เราเดี๋ยวมาลองกันก็น่าจะซัด ออกตัวสัก 2-3 ทีก็พอแล้วนะ เนาะ
ใช่
ก็คือว่าตอนนี้เราไปใส่ หัวฉีดแล้วแล้วก็ปรับโหมดหนึ่งเป็นโหมด2ตอนแรกเราปรับโหมด1ไปแล้วมันไอ้นั่นมันหนาเกินเราลองไปขี่แล้วมันหนามันดังตรดนะ แล้วเราก็จะเอาไป เราก็ปรับโหมด2แล้วทีนี้เราก็ไปลองเมื่อวาน เมื่อคืนนี้ แล้วเราก็ยังไม่ได้ลองออกตัวดูว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะลองออกตัวกัน ฟังเสียงรอบตัด แล้วเราจะรอบตัดได้ไหมวะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวลองออกตัวดู โอเค
เฮ้ย โคตรแรง หืมคันหูเลย <laughs>
โคตรดัง
พอออกมาได้วะนี่ <laughs> อย่าเถอะ แต่ก็เสียวนะเสียวออกมาแล้ว
อีกกิโลนึงอยู่ไหนวะ
<laughs> ไม่เห็นเหรอ
วิ่งไปเป็นโลอ่ะโล โลนึงไกลปานนี้โอ้กูไม่วิ่งหรอก
นั่นดิเนี่ย
มันอยู่ไหนวะอีกหลายกิโลนึงอยากวัด1,000 เมตรเนี่ยไม่ใช่อะไร
ทางนี้ หลายโลเลย
โอเคหลังจากที่เราดูหัวฉีดไปเอ้ยไม่ใช่หัวฉีดเขาเรียกอะไรหัวเทียนกันไปตอน
อืม
เมื่อกี้ตอนเย็นๆก็จะออกมานี่แหละมันก็ยังประมาณสีน้ำตาลนี่แหละก็คิดดูก็ให้ทุกคนไอ้นั่นเอาว่าหัวเทียนสีน้ำตาลนี่มันหนาหรือบางนะทุกคนนะหรือว่าพอดี นั่นแหละก็อย่างที่ลองเมื่อกี้นี้ก็คือออกตัวไปเมื่อกี้นะ ก็คือมันยังวอดอยู่นะทุกคนนะ มันเป็นอะไรไม่รู้นะ
ไม่รู้
ก็ได้กี่นาทีแล้ว
ตามละ
โอเคไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้ก็3ลงเป็น6เดี๋ยวกูไปตัดอะไรอันนั้น
ไฮไลท์อีก
ใช่ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะก็มาลองกันให้ดูแล้วเปลี่ยนหัวฉีดแบบอะไร Let's go ไป
ไปไหน
เที่ยว